หลวงตาองค์นี้กับวัดนี่ใครเกิดก่อนกันวะ ช็อต
ตาช็อตด้วย
ช็อตแรงเลยด้วย
มาแล้วมากันแล้วมากันแล้ว
อ้าว เก็บไปแล้วยังไม่ได้ไปเล่นเลย
หลวงตาจะเล่นสไลเดอร์แล้วเจ้าค่ะ นิมนต์นะเจ้าค่ะ หลวงตา
อะไรนะ
นะ
เยอะ
ว่านเจี๊ยบว่านจ่อย ไม่เมื่อเวลาคุยกับผู้เลยแม่งขอนี่ความของความเดี๋ยวมึง วันนี้ไม่ต้องแยก
อ่ะคุณพี่ พูดจาอะไรเนี่ยปากเนี่ยหาแต่เช้าเลยหาเรื่องแต่เช้าเลยบอกแล้วใช่ไหมว่าเช้าเนี่ยอย่าชวนหาเรื่องได้ไหมอย่าชวนทะเลาะนี่กับพระกับเจ้าเนี่ยเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ยยืนหัวโดดเต็มไปหมดเออแต่ทำบุญทำทานเนี่ยหุบปากเลยนะเงียบเลย
วะ
นิมนต์เจ้าค่ะ หลวงตาน่าจะง่วง นี่ อุ้ย องค์นี้ กัดฟันกรอด ฟันจะหลุดออกมาจากปากอยู่แล้ว นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
เธอพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ชะเลงเที่ยวฟันให้ถึงใจ
เล่นกับองค์นี้เลยโยม
หนูจะไม่เจ็บให้พี่ยอมทุกครั้งไป หนูจะยอมตายแล้วพอพี่กายให้เสืออย่างพี่
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนข้างใน
อังกอร์
จะเหมือนท้องฟ้าสว่างไสวกลางข้างในลายคิตตี้
เอ้ย
หลวงตาไม่ต้องยุ่ง
ลายคิตตี้ด้วย
ตามเคยฟังอังกอร์เรื่องไหนนะ
เก่าซะด้วย
กูกูปวดหัวกับพระวัดนี้จังเลยวะ
ใส่บาตรนะโยม
เป็นไง ห้องไส้บ้านดีๆอย่างนั้นเลยโว้ยหมูเห็ดเป็ดไก่แม่งผอมเลยเดี๋ยวเถอะมึงกูขึ้นบ้านไปไม่มีอะไรให้กูกินกูจะแทงให้มิดด้ามเลย มึง
คุณพี่
กูยอมไม่ได้แล้ว
พูดจาอะไรเนี่ยก็บอกแล้วใช่ไหมล่ะพระเจ้าเนี่ยมันจะเบนกรรมไม่ได้ตายแล้วหูก็หือกับพระกับเจ้าตายแล้วแล้วก็กินกระบาลเนี่ย
แค่หน้าโมโหอย่างเงี้ยเรียกพระวัยรุ่นทำไมเรียกไปทำใจให้ร้อนไปกับพวกเรื่องธรรมดา
เถียงกันอยู่นั่นทะเลาะกันอยู่ได้ นี่ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะเขากลับวัดกันหมดแล้ว เถียงกันจริง แต่ดีนะเป็นพระวัดนี้เขารอได้
โอ้ยลูกพี่อังกออังกอเอาอังกอมาด้วยอังกอ
หลวงพี่เอาหลวงตาหลวงตา หลวงตาจ๋า
ตาหลับไปแล้ว
โอ้
วุ่นวาย
เป็นไงเป็นไงหลวงตา
ลมมันเข้าว่า
วุ่นวายว่าลาลาไม่น่านิมนต์ไปเลยทั้งคนทั้งพระ อุ้ยวุ่นวายแล้วเสีย ดูสิเช้านี้ก็ทำบุญซะหน่อยหมดอารมณ์แล้ว ข้าวหม้อนี้นะ คนไม่ต้องกินพระไม่ต้องแดกเทให้หมาจะหาไปอุ้ย ลมเสีย
คุณแม่คุณแม่ คุณพ่อ มาไล่คุณแม่อย่างนี้ได้ไงจี้แล้วไม่ได้จี้ทนไม่ได้จี้ไปแล้ว เซอร์มูเซอร์อำเภออมกอยมาเจอสาวดอยกำลังแทงกบสาวมูเซอร์อำเภออมกอยมาเจอสาวดอยแต่พอมาแทงกบกบมากระโดดมากระโดดมากระโดดโคมากระโดดมากระโดดมากระโดด โอ้โอ้โอ้
ยายไป ไปแล้วที่อื่นไปดูที่เฮ้ย กระโดดดีนะที่แม่งให้กระเด้งไปเลย พวกมึงก็เหมือนกันนั่นแหละ แม่งทั้งไอ้เขี้ยวไอ้เลือกเลย มึงออกห้ากินกันแต่เช้าเลยนะพวกมึงอะแม่ยืนกันนะทั้งร่อนเชียวนะ ลูกนี้อย่าให้กูเห็นมายืนอยู่หน้าบ้านกูอีกห้ามไว้อย่างนั้นละมึง กูจะยิงไอ้หัวแตกเลยเฮ้ย
เอ๊ะ ไป
ทะเลาะกับหมาคนรับ
ใจเย็น
หลวงตาขอรับ ยังไม่มีใครทำอันตรายหลวงตาขอรับ เช้านี้ เราไม่มีภัตตาหารที่จะฉันแล้ว เรา จะอะไรฉันกันดีขอรับหลวงตา เราจะอะไรกันฉันดีขอรับหลวงตาเชิญครับ มีโยมมาใส่บาตร
โอ้ เจริญพรโยมไปไปรับไปรับบาตรหน่อยหลวงตาไป
ให้ใคร
ไปเดินดีๆเดินไป
เออ
ให้ใคร ให้ใคร ให้ใคร
เฮ้ยหลวงตาเดี๋ยวเขาก็กลับหรอก
อ่า ให้เดี๋ยวให้หลวงตาไป
เขาอุตส่าห์มาใส่บาตรเรา
จ๋าไม่พูดไม่จ๋า
หลวงตาเป็นพระดุอย่างนี้แหละ หลวงตารับให้หน่อยเออ
โอ้ หลวงตารับแล้ว
หายากนะต้มคุกที่ดินเนี่ย
คุณพี่หน่อยนะ
มันมันดำดำด่างๆมัน
เพิ่งเก็บมาจากสวน
อ๋อ
เออหลวงตารับไว้
สวนเหรอ
สวน
สวนกับใครมั่งวะเนี่ย
หมายถึงสวนปลูกส้ม
อ๋อสวนปลูกส้มนะ สวนส้มนะนะ อะไรบอกแล้วมาให้กับมือมันเสียว่าบาท อ๋อ เดี๋ยวให้พรของอะไร
อ่า
เอาเกี่ยวกับส้มนะลูก
โอ้โหนั่งยังไง
เอาให้พร เกี่ยวกับส้มลูก
อ่า
ส้มนี้
มีคุณ
มีคุณคุณอันใหญ่หล
ใหญ่หล วง
เฮียบวชให้ อย่าบวชให้ต้มเหรอ
คุณตาไม่รู้เรื่องเลยให้เกี่ยวกับส้มก็ให้ดีๆ
เออ
เท่ง เท่ง
ไอ้
ให้เท่งไง อืม ไม่ได้อย่าเล่นอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
อันตราย
ทำไม
เนี่ยมีส้มไม่มีเทา
ไอ้ อาตมาจะลุกช้ากว่าคนอื่นเขา
ผมบอกว่าของผมเนี่ยหาไม่เชื่อ
นะ
ให้เท่งผมอะ
เอาไงดีพวกเราอ่ะ
คนนั้นบอกหากิบเลย
เอาไงก็เอาไม่อยากเข้าแล้ว
แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับส้มกับส้มวะ
อะไร
มันเกี่ยวอะไรกับส้ม
เท่งอ่ะ
เออ
ก็เท่งมันพี่ส้ม
อาจจะ
โอ้อะไรมาแล้ว
โอ้ ยต้องเลย
ขโมยบาท
พอลูกจะเดินพร ดี ได้ลูกถ่ายรูปเอาได้ อะไรเนี่ยจ๊ะ
<laughs>
ไม่ไม่มี ไม่ไม่มีใจยังไง
เนี่ยเขาอุตส่าห์ให้ตังค์ด้วยให้ปัจจัยเลย อืมขอบคุณครับ
ครับอ่า
ครับ
ครับ
โอ้โหดู
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแจกให้ก็ได้ ได้ดิ ทำไมไม่ได้ล่ะ
ไปเมาตอนไหนเนี่ย
หลวงตาก็ให้เขาแจกดิพ่อเขาจะให้ก็หลวงตาไป
เอาผมใจให้
ขอบคุณครับครับ
ถ้าผมใจผมใจให้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยนะครับ
เอาน้องคนนี้รอถ่ายรูปไปไหนแล้ว น้องมาเร็ว
ครับ
มา อาโชคดีวะ
ไม่บาท บาท หลวงหลวงตาเขาเอาบาทไปแล้ว
เฮ้ยคราวหลังพ่อมา เราไม่ต้องออกเว้ย
ทีหลัง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ต้องให้นิวเล่นให้พ่อนี้เล่นหาไว้
ครับ
อ่าถ่ายรูป
เออเอาถ่ายรูปเอางงกล้องอีกโถ
ถ่าย ถ่ายรูปแล้วเข้า ติ๊กต็อก ทำต้นตีนอะไร ของตัวเองไม่มีเล่นไง ไอ้จัดการ
เอา
หลวงตานั่งดีๆจะไม้ค้ำบาท
โอ้โหเอาหัวบังแล้วเอาหัวบังผมหมดแล้วผมจะไม่เห็นอะไร
ไอ้ เอ็งก็ขึ้นมาบนนี่ นี่ผู้การขึ้นขึ้นขึ้นมานี่ เออขึ้นมานี่
เออขึ้นมาเถอะเออ
เฮ้ย ช่วยช่วยช่วยน้องช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องไอ้เหี้ยกางเกงเด็ก
เออเออ
หาย เออ
เอามา
ดีใจไหมที่ให้พวกกูทรมานทรกรรมมึงเนี่ย มึงดีใจไหมอ่ะ
เอาไทย
มึงก็เข้ามานี่ตีเข้ามาหน่อยอีกหน่อยดิ มึงรู้เรื่องไหม
เฮ้ย เด็กเด็กเด็ก พี่พ่อเขาเป็นนักมวยนะ
เข้ามาใกล้ๆลูก
เออ
เออเนี่ยมึงภูมิใจไว้คนทั้งงานรอมึงถ่ายรูป
เอออุ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
พวกพี่กลับดึกก็เองเนี่ย
เออแล้วเล่นไปเมื่อกี้ลูกสจเมื่อวาน ใจไม่ดีเลย
เออถ่ายได้เอาแจกแจกแจก
อ่ะแจกแจกแจกเอาตาครับ
แจกแจกแจก
ครับ
แจกไหม
เออ
ของใครของใครของใครมั่งอะไรแต่ของใคร
เออ ครับ
ของใครลูกเอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ลูกแบ่งกันลูกอ่ะ
อ่าเฮ้ย
แล้วมันจะมารับพรทำไมเรา
นี่ตาเป็นเจ้าอาวาสจริงไหม ดูไหมโอ๊ยโอ๊ยขอบคุณครับ
ไม่ต้องไหว้ เราเป็นพระ ไปกลับวัดไปลูกไป
หลวงตาเรามีของฉันแล้วไปกลับวัดกัน หลวงตาตาย
ไอ้คนนี้ทุลักทุเล
ไปหลวงตากลับวัดกันครับ
มีส้มฉันแล้วหลวงตาไหมมาไหมมาพาตาไหม
ช่วยด้วย
ส่วนทางด้านแม่ดู